บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ และความเมตตาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานพรให้ IFC นะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองประสบ ความสำเร็จในการทำ IFC นี้มีความ เจริญประสบความสำเร็จกับทุกคนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยครับ เรียน ท่านประธาน IFC คณะกรรมการ IFC คณะกรรมการที่ปรึกษา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลา ทั้งสองท่าน ท่าน วรวี มะกุดี รองหัวหน้าพรรคประชาชาติ แล้วก็อดีต ประธานสโมสร สมาคมฟุตบอล แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และ อดีตกรรมการฟีฟ่า นะครับ ผู้บริหารโรงเรียนเอกชน และ บรรดาผู้เกี่ยวข้องที่เคารพนับถือทุกท่านครับ ผมขอสุโกต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ได้ประทานให้มีวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ แล้วก็ขอสุโกต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ประทาน ความ สำเร็จในความคิดริเริ่ม และความเสียสละ ที่ดีอย่างยิ่ง ให้กับพวกเราถึงแม้ว่ามันจะเป็น จุดเริ่มต้น ที่ไม่ใหญ่มากแต่ความตั้งใจ ของพวกเราก็ทำให้เรามีวันนี้ได้ ซึ่งผมก็ ต้องขอบคุณอย่างมากสำหรับท่านดาโตวรวี มะกุดีท่านได้ ให้ทุกอย่าง ให้กับพวกเราโดยเฉพาะในการอบรมกรรมการผู้บริหาร การจัดการอะไรต่างๆและไม่เท่าที่ท่านให้กับพวกเราที่ผ่านมาเท่านั้น ท่านจะทำอะไรอีกหลายอย่าง ซึ่งจะเป็นความ ยิ่งใหญ่ของ IFC ต่อไปในอนาคต อย่างแน่นอนผมให้กำลังใจ เราจะไม่ผิดหวังในความเสียสละของเรานะครับ แล้วก็ จริงๆแล้ว กีฬา จะเป็นกีฬาฟุตบอลก็ดีแต่เราจะมาพูดถึงกีฬาฟุตบอลเพราะว่า ก็ตั้งแต่ในอดีตแล้วก็บอกกีฬาเนี่ยเป็นยาวิเศษ แก้ปัญหาได้ทุกอย่างอันนี้เป็นข้อ เท็จจริง แล้วการกีฬานั้นก็เกี่ยวข้องกันหลายอย่างสมัยก่อนนะเขาบอกกีฬากับศาสนาเนี่ยมันเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เด็กเล่นฟุตบอลเสียเวลาเดี๋ยวจะไม่ละหมาดจะไม่เรียนหนังสือ นะ แล้วก็กีฬาก็ ยุ่งกับการเมืองไม่ได้นะเดี๋ยวการเมืองมาครอบงำการกีฬาความจริงแล้ว กีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬามันเกี่ยวข้องกับทุกอย่าง ต้องร่วมมือประสานกัน กีฬา ก็ต้องร่วมมือการเมืองเพราะการเมือง จะนำงบประมาณ นำบุคลากรและติดต่อสัมพันธ์กันทั้งในประเทศและต่างประเทศ สร้าง อะไรต่างๆให้รวมทั้งนักฟุตบอลอาชีพด้วยอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองที่จะไปผลักดันเราจะ ปฏิเสธไม่ได้ นะ แล้วก็ ต้องขอบคุณด้วยอันนี้พูดการเมืองนิดหน่อยก็ได้พวกเราในการเลือกตั้งที่แล้วเนี่ย ที่เราประสบความสำเร็จนะพูด ใช่ประสบความสำเร็จถึงแม้ไม่ได้ 100% แต่9 คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของผมเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งความสำเร็จอันหนึ่งก็คือ ความเข้าใจของท่าน ความร่วมมือของท่านที่ให้ท่านกับเราอย่างบริสุทธิ์ใจและเราทำก็ไม่ได้หวังว่าท่านต้องช่วยคะแนนเราแต่เราทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ และเห็นว่านี่มันคือสิ่งที่จำเป็นและถึงเวลา ที่จะต้องทำ เพื่อสร้างมิติใหม่เราอยู่ในมิติเดิมเนี่ยมันไปข้างหน้าไม่ได้ นั้นเรามาในมิติใหม่ผมอยากจะเกี่ยวกับด้านการเมืองท่านก็เห็นแล้วว่า ผม ท่านวรวีก็สนับสนุนไปแล้วแล้วจะทำต่อไปเดี๋ยวให้ท่านพูดกันแล้วกัน ก็ แล้วการเมืองก็ต้องอาศัยความเข้าใจอะไรต่างๆถ้าเราไม่ทำก็วันนี้คงไม่มีวันนี้แน่ และในเรื่องศาสนาเช่นเดียวกัน เนี่ยบอบ ลาซาดีไม่มาวันนี้ต้องขอบคุณบอบลาซาดีที่เป็นผู้นำ ของในด้านศาสนาที่ทำความเข้าใจว่าศาสนากับการกีฬานั้นมันเกี่ยวข้องกัน ผมยกตัวอย่างที่ผมใส่ผ้านี้ไม่ใช่อยากจะเป็นบาโบ แต่ให้เห็นว่าการกีฬามันเกี่ยวข้องกับศาสนา อันนี้ ภาพที่ท่านวรวีให้ผมมาเนี่ยฟุตบอลโลก ที่จัดที่กาตาร์ นะที่จัดการมันเกี่ยวข้องกับศาสนาไงเมื่อก่อนก็บอกว่าถ้ากีฬาแล้วก็ มัน เล่นกันไม่รู้เวลาละหมาด แต่กีฬาฟุตบอลที่กาตาร์ท่านเห็นไหมครับว่าเปิดด้วยพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานกึกก้องไปสนามฟุตบอลที่กาตาร์ และกึกก้องไปทั่วโลก ไม่มีประเทศไหน ไม่เปิดการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ เปิดด้วยพระมหาคัมภีร์กุรอานไม่ได้เปิดด้วยนักร้องเพลงดังๆเลย ศาสนา เอาไปใช้ แล้วพอถึงเวลาละหมาดผมก็เห็นในทีวีเขาหยุดใช่ไหมคุณท่านประวีใช่ไหมเขาหยุด แค่อย่างเดียวเขาไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย คนที่อยากละหมาดก็ละหมาดได้ ทั้ง ในสนามนักฟุตบอลก็หยุดก็ละหมาดที่สนามมันเป็นการดะวะห์ เผยแพร่ทางศาสนาที่ดีที่สุดเพราะคนประมาณ 4-5 พันล้านคน ได้เห็นว่านี่มุสลิม ถึงเวลาละหมาดก็ละหมาดง่ายๆเนี่ย การละหมาดไม่ใช่เป็นภาระอะไรและไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเป็นเรื่องที่ดีอยู่เป็น ผมว่าไม่มีการดะวะห์ ไม่ใช่ไม่มีมีแต่ว่าเป็นการดะวะห์ที่ยิ่งใหญ่คือการดะวะห์ระหว่างมุสลิมกับมุสลิมผมว่า ต้องทำอยู่แล้วแต่การดะวะห์ให้ไม่ใช่กับคนมุสลิมคนคริสเตียนคนพุทธ คนที่ศาสนาอะไรไม่รู้ได้เห็นว่า มุสลิมสามารถจัดการแข่งขัน ที่ไม่ขัดกับหลักศาสนาได้ แล้วกาตาร์ประกาศเลยนะไม่มีขายของฮารามบริเวณสนามกีฬา ไม่มีขาย และเป็นไงครับผมว่ากีฬาฟุตบอลโลกที่กาตาร์เรียบร้อยกว่าการแข่งขันที่ประเทศอื่นอีกหลายๆประเทศไม่มีเหล้าไม่มียกพวกตีกัน อันนี้ผมก็ต้องบอกพวกเราเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลืมท่านประธาน ว่าฟุตบอลของเราในฟุตบอลในศาสนาอย่าให้มีเรื่องตีกันนะคือมันบางทีมันห้ามไม่ได้ว่าเราอยากจะชนะ แต่ เราต้องเอาหลักศาสนามาสอบบ้างสอบบ้าง จะบอกรู้จักแพ้รู้จักชนะ นี่เรื่องกีฬาไอ้นี่ผมอยากจะสอนประยุทธ์เหมือนกัน มันไม่รู้จักแพ้ชนะเลยนะแพ้เลือกตั้ง ได้ไม่ถึงร้อย พูดเลย ได้ไม่ถึงร้อย ใช้อะไรต่างๆทรัพยากรมากมายใช้อิทธิพล ไอ้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายที่ท่านสนับสนุนนะ ได้ตั้ง300 กว่าวันนี้มันยังไม่ยอมแพ้เลย ฟุตบอลเขาเลิกตั้งนานแล้ว เขาจะขึ้นรับถ้วยมันยังจะเช็คอยู่ว่าไอ้นี่มันผิดกติกาเมื่อสมัยแข่งขันเมื่อรอบ กี่ปีที่แล้วไม่รู้ไอ้นี่มันผิดเขาฟุตบอลจบแล้วไง14 พฤษภาฟุตบอลจบแล้วจะขึ้นรับรางวัลแล้วมันยังเช็คไม่จบเลยไอ้นี่ฟุตบอลประเทศไหนของมัน เนี่ยฟุตบอลประเทศไหนท่านรวีไปฟ้องฟีฟ่าได้เลยนะว่า ไอ้ฟุตบอลเมืองไทย แย่แย่จริงๆ ได้กล่าวว่ากำลังจะประกาศแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ มันยังไม่ให้คนที่จะรับรางวัลนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เห็นว่าที่ผมพูดไปถึงว่า ไอ้กีฬา ทำให้ดีเป็นการดะวะห์ศาสนาไปด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้นำโรงเรียนเอกชนทั้งหลาย ที่ท่านไปบางทีคนในโรงเรียนอาจจะไม่เห็นด้วยผู้ปกครองอาจจะบอกว่านั่น เสียเวลาเด็กเลย ท่านบอกได้เลยว่า ฟุตบอลเนี่ย มันดะวะห์ศาสนาโรงเรียนศาสนาเนี่ยไม่ดะวะห์ในทางนี้จะทำอะไรใช่ไหมแต่เราต้องให้มันดีผมฝากมากๆเลยนะอย่าให้มีการแข่งขันฟุตบอล IFC นี่ตีกันเด็ดขาดเลยนะ ต้องสองหลังต้องอะไรอย่าให้เอาพวกนี้ไอ้พวกรัฐบาลเผด็จการเนี่ยแพ้ก็ยอมแพ้ไม่ได้ มันควรจะจบได้แล้วควรจะเปลี่ยนแปลงทัศนะกาตาร์ไม่มีเรื่องตีกันเลยนะ กาจบก็จบแล้วได้รับคำชมเชย จากคนทั่วโลกของนั้นนะที่ผมเอามาวันนี้ก็คือนี่ท่านโรวีไปเนี่ยอันนี้ผ้าสระบาง ที่เขาขายกันคนซื้อกลับไปเป็นที่ระลึกว่า เขาไม่ได้ขายไอ้ตุ๊กตา รูปหนูรูปอะไรสัญลักษณ์ของประเทศเขาไม่ได้ขายเสื้อฟุตบอลใส่อะไรแปลกๆเขาขายสระบาง สระบางนี่ไปมัสยิดได้ นี่วันรายอนผมก็จะใส่ไปผมจะด่าว่าฟุตบอลกีฬาวันรายอนนี่ผมจะใส่ขอบคุณท่านรวีมาก ก็ฝากพวกเราเนี่ย เราพยายามสร้างกิจกรรมให้มีความคิดสร้างสรรค์เอากีฬาเนี่ย ให้มันโยงถึงเรื่องการดะวะห์ในเรื่อง ของศาสนาได้ และผมดีใจนะครับ ที่พวกเรา ได้ส่งเสริมให้เด็กมันได้ทั้งเรื่องสุขภาพ ให้ได้ให้เรื่องตรงเวลา ได้ทั้งเรื่องรู้แพ้รู้ชนะได้ให้ความรัก สมัครสมานซึ่งกันและกันและที่สำคัญ ก็คือ เราอาจจะสร้าง ความใฝ่ฝันของเด็กให้มันถึงเป้าหมายได้เขาอยากจะเป็นนักกีฬาระดับโลกระดับชาติแล้วก็มีชื่อเสียง ได้เป็นฟุตบอลอาชีพใช่ไหมพอฟุตบอลระดับโลกเงินเป็นร้อยโลเป็นพันล้าน และนักฟุตบอลบางคนก็เอาเงินมาบริจาคสร้างมัสยิดสร้างอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้น ถ้าพูดก็คือว่า วันนี้ พวกเรามาถูกทางแล้ว ขอให้มีความมั่นใจ และพยายามทำความสำเร็จ ก็บอกแล้วว่าอัลลอฮ์จะช่วย เมื่อพวกเรา ช่วยตัวเอง เราอยากจะประสบความสำเร็จอัลลอฮ์ก็จะให้ความแต่เราต้อง ทนลำบาก ทนกับความพยายามที่จะสร้างนะครับผมว่ากีฬาฟุตบอลหรือกีฬาอื่นมันต้องคู่กับโรงเรียนโรงเรียนคือสถานศึกษา ศึกษาต้องมีเด็กต้องมีครู เด็กเขาอยากเล่นกีฬาเขาอยากอะไรนะนั่นโรงเรียนผมต้องชมเชยโรงเรียนหลายโรงเรียนนะครับที่ได้ ทุ่มเท นะอย่างโรงเรียนของท่านประธานเองเนี่ยมีสนามฟุตบอลมีหอพักเด็ก อันนี้ มันก็เป็นการที่จะ เฮ้ยไปลงทุนทำไม แต่อย่าลืมว่าการที่เราให้ เพื่อการศึกษา ให้กับเด็ก นั้น เราเหนื่อยเราหมดเงิน แต่เราได้อะไรรู้ไหม อย่างน้อยที่สุดเราได้รับการบันทึก จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าเราได้เสียสละทรัพย์สินของโรงเรียน ทรัพย์สินของเราแทนที่เราจะโอ้ย สร้างรถ หรูๆสร้างอะไรต่ออะไรเลยแต่เราให้กับเด็ก นี่คือ จะถูกบันทึกไว้ แล้วท่านอาจจะไม่ได้ในโลกนี้ แน่นอนที่สุด ท่านจะใช้ไอ้ความดีงามนี้ตั้งแต่อยู่กุโบร์ หนทางไปสู่สวรรค์และแน่นอน ท่านจะไปพบกับ นักฟุตบอลเราพบดร.อับดุลในสวงสวรรค์ ที่เขาได้กระทำความดีด้วยการดะวะห์กีฬากับศาสนาเพราะฉะนั้น ท่านมา ถูกทางแล้วและ ช่วยกันทำต่อไป และสำคัญที่สุดก็คือว่า เรามีโรงเรียนศาสนาอิสลามเนี่ย หลายร้อยโรงเรียน ช่วยกันดึงเข้ามา และเราจะทำยังไงให้โรงเรียนของเรามีชื่อเสียง โรงเรียนคริสต์เขาก็มีชื่อเสียงเรื่องวิชาก เรื่องกีฬา เมื่อก่อนถ้ามาเรียนศาสนาแล้วก็ กีฬาก็ไม่มีชื่อ นะ เรื่องอะไรไม่มีชื่อเพราะ เราไปทางเดียว จริงๆแล้วศาสนาอิสลามเนี่ย เราไปได้ ทุกทางอย่างที่บอกตัวอย่างง่ายๆคือ ผมก็ไม่เคยนึกว่า กาตาร์จะจัดฟุตบอลโดยการดะวะห์ศาสนาไปทั่วโลกได้ และเป็นที่ชื่นชมของพี่น้องมุสลิมทั่วไป ต่อไปฟุตบอล IFC จะดังไปทั่วนี่เห็นท่านวรวีบอกว่าจะไปขยายโน่นพาไปกาตาร์พาไปซาอุดีแล้วไปดะวะห์คือ ได้ไปทำอุมเราะห์ด้วยอะไรตอนนั้นด้วย มันมากันหมด สิ่งเหล่านี้ ผมก็ขอให้พวกเราได้ตั้งใจทำ ผมอาจจะไม่ได้ตอบแทนอะไรให้ท่านมากแต่ผมเชื่อว่า วันนี้ อัลลอฮฺตะอาลาจะต้องบันทึกความดีงามให้ท่านแล้วลงสิ่งที่เราเป้าหมายก็คือว่า เด็กได้ โรงเรียนได้ ผู้ปกครองได้ ศาสนาได้ และผมก็เชื่อว่าการเมือง ซึ่งผมอยู่เกี่ยวข้องเนี่ย ผมก็ต้อง ได้ด้วย การทำความดีงามทุกอย่างผม เรียนกับท่านทั้งหลายท่านดร.โอท่านดร.วรวีท่านวรวีเราจะไม่ทิ้งท่าน เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ในเรื่องกีฬานอกจากฟุตบอลโรงเรียนเอกชนแล้วเราจะมีซึ่งท่านต้องไปร่วมด้วยก็คือว่า ฟุตบอลประชาชาติครับ ประชาชาติครับเนี่ยท่านก็เราก็จะจัด ไม่รู้ว่า จะเป็นแค่13 เขตหรือจะขยายไปสงขลาขยายไปสตูลไปถึง21 เขตด้วยเราไม่รู้ แต่รางวัลเนี่ย ท่านโมวีบอกอย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยนะ ไม่พูดอย่างมากนะ ชนะเลิศระดับภาคเนี่ย ที่หนึ่งให้ 300,000 เลยน้อยไปเปล่าไม่รู้ นะ ที่สองได้สองเลย เพื่อให้กำลังใจแต่จะมีรางวัล ซึ่งก่อนที่จะไป สู่ระดับภาคก็แข่งระดับเขตยะลา3 เขต ก็แข่งกันแต่ละเขตเอาชนะของจังหวัดยะลา จังหวัดยะลาต้องชนะเพราะ มันเป็นจังหวัดที่หัวหน้าพรรคอยู่ เอารางวัลไปให้คนอื่นนู้น มา ปัตตานี5 เขตนะนราธิวาสก็ ชนะแต่ละเขตก็ไปแข่ง ผมเชื่อว่า นักฟุตบอลในโรงเรียนเอกชนเนี่ย น่าจะไปอยู่ในสนามนั้น หลายสิบคนนะท่านบอกว่าฟิตให้ดีก็เข้าเก่งได้จะมีรางวัลอะไรต่างๆแล้วพอเราชนะ จากฟุตบอล ประชาชาติครับแล้วเนี่ย เราอาจจะไปแข่งกับมาเลเซียนะแข่งกับญี่ปุ่นแข่งกับเกาหลีเขาก็มีพรรคกัน ก็ต้องทำไปพร้อมๆกันในข้างหน้าครับต้องขอขอบคุณครับเพราะว่าท่านจะต้องใช้เวลาในการสัมมนาต่างๆขอบคุณด้วยความจริงใจ ที่ท่าน มาวันนั้นก็คิดกันไม่เท่าไหร่แต่วันนี้มันไปได้เยอะและต้องคิดและทำต่อไป ที่สำคัญก็คือผมให้กำลังใจสิ่งที่ท่านไปเนี่ยท่านมาถูกทางแล้วอัลเลาะห์ตะอาลากำลังจะรอ บันทึกทุกอย่างให้ท่าน แล้วก็ท่านจะได้ความดีงามนี้สร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับ ผู้บริหารโรงเรียนคณาจารย์และครู และสำคัญก็คือว่านักเรียน เขาจะได้อะไรอย่างมากครับขอบคุณครับขอให้ IFC ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองตลอดไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอบคุณ ประธานกิตติมศักดิ์